ป้อนกันไปป้อนกันไป เอ เออ งำงำงำนะฮะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเชื่อไหมภาพที่ผมคิดเอาไว้นะผมว่ามันน่าจะโรแมนติกกว่านี้นะ คำหนึ่งอีกคำหนึ่ง โอเคเรากินช้อนเดียวกันไม่มีอนามัยพี่ เอ๊ะคุณตะโกน แล้วคุณมี